Yeah ไม่ใช่นักกีฬาแต่ว่าสร้อยของกูเทนนิส
Time to line up.
Yeah กูเคยไม่มีแฟนดี ตอนนี้ตินบัลเลนซีทำให้ครอบครัวเห็นดี เอามาดูภาพที่กู paint ดี Yeah ไม่ใช่นักกีฬาแต่ว่าสร้อยของกูเทนนิสอยู่ในคลับพวกกูสั่งกันแต่Henny ไม่อยากพูดเรื่องปืนมีกับเพลนี่เพชรบนคอมึงแม่งดูพูเกซี่แม่งโคตรปลอมเลย ที่กูไม่คบกับมึงเพราะเราไม่ถูกเคมี อยู่ด้วยกันไม่ได้ สักวันก็ต้องได้เจอกันอยู่ในเวจีเจอกันในกระทะทองแดงเดี๋ยวมึงได้เจอปีศาจถ้าเกิดพวกมึงน่ะ play me Let's go เร็วเข้าลุกขึ้น ลุกขึ้นออกไปหาเงิน อย่าปล่อยให้ตัวเองว่างเพราะเงินสามารถทำให้มึงล่าเริงกูมุ่งตรงไปที่เป้าหมายเพราะคนอย่างกูนะมันบ้าเงิน กูชอบแดกน้ำอัดลมกับยาเขาบอกเด็กนี่มันซ่าเกินและปืนกูเหน็บอยู่เอวตลอดมึงดูไม่ออกจากท่าเดิมอย่าคิดว่ากูนะเกิดมาหลอกกูเคยโดนหลอกจนหน้าเยอะกูเคยโดนผู้หญิงนั้นหลอกมาเยอะแต่กูไม่เคยคิดจะว่าเธอกูเลือกที่จะออกจากโรงเรียนกูไม่อยากให้แม่กูจ่ายค่าเทอมถึงเรียนไม่จบมีรอยสักเต็มตัวแต่ว่า
See you soon, bro.